แอมเคยดู Danganronpa ปะ
ไม่เคยดู
นี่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  เห็นปะ
โอ้คุมะคุมะ
ใช่ใช่อยากได้ตัวนี้มากซึ่งมันเป็น skin ทองเว้ย ซึ่งแบบ
เติมดิ
ออกยากมาก แล้วส่วน
เติมซื้อเลยไม่ได้เหรอ
ว่าถ้าทำได้ทำไปนานแล้ว <laughs> แล้วส่วนที่เหลือก็อยากได้เว้ย แล้วพอกิจกรรมมาเขาก็แจกลูกแก้วไป10ลูกก็คือตอนนี้มีอยู่13ลูก จะเปิดสามลูกแรกทีละอันก่อน ว่าลุ้นนะนี่
อืม
จะเปิดแล้วเด้อ
เออ
โอ้ย เออเริ่มแรกได้สีฟ้า
ใครอ่ะ
ก็ดีก็ดี สีฟ้าอีกแล้วอ่ะ ต้องได้สีทองอ่ะ เฮ้ยอันนี้ ไอเป็นฉาก execute ในเกม
ไม่เห็นรู้จักสักอัน
เฮ้ยไปหาดู Netflix ก็มีนะ
บัว
จะเปิด10ลูกก็เด้อจะหลับตาดูเด้อจะเป็นสีทองก็วะ
อ่ะถ้าหลับตาจะดูยังไง
มัน ลุ้น <laughs> อ่ะหนึ่งสองสาม ทองปะ
ไม่เห็นมีสีทองสักอัน
<laughs> โคตรโชคร้ายเลย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ต้องใช้หลอดไฟแล้ว10ลูก ทอง ไม่ทองอ่ะ
ไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีทองคุมะเลย
อันนี้ต้องใช้กระดุมแดงแล้ว ทองได้ไหม ทอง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 
นั่นคือสีทองเหรอ
อ้าได้นายเอกิใช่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  เฮ้ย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 30ลูกได้มาหนึ่งตัวโอ้ย เปิดอีกสิบเปิดอีกสิบขอทองอีกได้ไหมครับ ทองทองทองอีกแล้วทองอีกแล้ว
ทำไมต้องดีใจอ่ะ
เฮ้ยได้จุนโกะ
อ๋อน้องคนที่ยืนอยู่ข้างๆ
ใช่ใช่ใช่เอ้ยแต่อยากได้น้องถังอ่ะ เฮ้ย เปิดได้อีกสองครั้งขอทองอีกได้ไหม ไม่ทองอ่ะ เฮ้ย อ้าย เครียดเลยครั้งสุดท้ายแล้วครั้งสุดท้ายแล้ว ทอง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  น้องน้องถังได้น้องถังเอ็มได้น้องถังโอ้ย
น้องหมี
เอ้ยคืออยากได้ตัวนี้มากเอ้ย โอ้ยน้ำตาจะไหลอะ
น้องหมีแล้ว
ก็คือตอนเนี้ยเหลือตัวเดียวที่ยังไม่ได้คือนางเอก ก็คือ โอ้ย เป็นครั้งแรกที่สุ่มได้ skin ทองอ่ะโคตรดีใจเลยเว้ย นี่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 เดี๋ยว โคตรดีใจอ่ะแบบเปิดได้อ่ะเฮ้ยคุณใช้แต้มบุญของซีซั่นนี้หมดแล้ว
僕はモノクマなんだよ。
มอน
お前らのこの学園の。学園！
เดี๋ยวเราเอามันออกมาเดิน น้องหมีน้องหมีแอมน้องหมี โอ้โหน้อง น้องตูตะมากอ่ะ
น้องอ้วน
เฮ้ย มีท่า น่ารัก โอ้ยเต้นด้วยอ่ะ ชีวิต complete แล้วได้น้อง skin ทอง